สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้เนาะ ลาวสตาร์ลงให้แล้วแต่มื้อวาน แล้วก็ฮานอยลงไปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมีลาวสตาร์ ลาวสามัคคี ฮานอยในช่องนี้เนาะ รัฐบาลไทย ลาวพัฒนาอยู่ช่องมาดามคำนวณ2 ลงให้หมดทุกอย่างแล้วค่ะ มื้อนี้ไปนำกันยาวๆ จุๆ แข็งๆ แน่นๆ เน้นๆ มีหลายอันหลายอย่าง ไผชอบอันใดไปอันนั้นเนาะ ของเลขมีที่มาเมื่อวานนี่เข้า เมื่อคืนนี่เข้าไป 2 งวดติดค่ะ เข้าไปที่ 66 รอบแรกเลยเนาะ ลาวสามัคคีออก 630 แล้วก็ 66 รอบแรก แล้วก็ของลับนางฟ้าก็เข้าไป 2 งวดติด พ่อแม่พี่น้อง 2 งวดติดลับนางฟ้า ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองของลับนางฟ้า เอาเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุด ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพิ่นไปรอบที่ 2 เมื่อวาน แล้วก็ล็อกกิ๊กพารวย คนสวยใจดี เข้าไป 2 งวดติดคือกัน มื้อนี้มือใหม่ตามต่อตามติด ของเพิ่นเข้ารอบสุดท้ายทั้ง 2 งวดเด้นี่ ของล็อกกิ๊ก รอบ VIP เนาะ อ่ะ ชอบจัดขัดผ่าน เพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง ชอบแนวไหนไปแนวนั้น ชอบของใครตามของคนนั้นเนาะ เอาใจตัวเอง ตามต่อยาวๆ เลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ ล็อกกิ๊กพารวย คนสวยใจดีให้มารูด ลาวสามัคคี 2 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 25 26 2 25 26 45 46 เบิ้ลจะเป็น 22 44 3 ตัว 3 หาง 245 246 224 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 26 46 2 ตัวเน้นไป 3 ตัวเน้นไป หางเดียวเม็ดเดียว 246 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ ลับนางฟ้า 2 งวดติด ว่าสิเป็นงวดที่ 3 บ่ เพราะว่าเพิ่นมีแฟนคลับเด้ ลับนางฟ้า ผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นจับตามองเนาะ อ่ะ ลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 16 17 26 27 เบิ้ลจะเป็น 11 22 3 ตัว 3 หาง 126 127 112 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 2 รูดที่ 2 เน้นไปที่ 26 27 3 ตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียว 127 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลับนางฟ้า แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของเลขมีที่มาที่เว้าให้ฟังเนาะ เลขมีที่มาก็ไปสองรอบติด มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับอยากตามของเพิ่นก็จัดไป เพราะว่าเพิ่นก็มีแฟนคลับอยู่ เลขมีที่มาเนาะ อ่ะ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง ชอบของไผไปของคนนั้น เลขมีที่มาให้มารูดลาวสามัคคี สามลาว 7 กับ 9 สองตัวสี่หาง 74 75 94 95 เบิ้ลจะเป็น 77 99 สามตัวสามหาง 794 795 779 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 94 95 เน้นที่ 9 รูดที่ 9 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 794 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณก็ได้ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ซองสุวรรณก็ได้ไปนะคะ เข้าไป 27 ลูกเงาะ รอบที่สองเนาะ เข้าตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง ไปต่อรัวๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอให้ทัน อ่ะ ชอบจัดขัดผ่าน ของเลขมี เอ้ย ของซองสุวรรณ เอา กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเนาะ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี รูดลาวสามัคคี สามลาว 2 กับ 4 สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี 25 26 45 46 เบิ้ลจะเป็น 22 44 สามตัวสามหาง 245 246 224 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 45 26 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 245 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่นเนาะ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ไม่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปต่อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเพิ่นจับตามอง ชอบจัดขัดผ่านเนาะ เพราะว่าของเพิ่นเข้าไปสี่งวดติด สี่งวดติดๆ แล้วหลุดมื้อคืนเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ 4 งวดติดๆ มีผู้โชคผู้หมานนำเพิ่นอยู่แล้วเนาะ เมื่อวานต้องกราบขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ไปต่อ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูดลาวสามัคคี 6 กับ 9 สองตัวสามหาง 61 62 63 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 6 รูดที่ 6 เน้นไปที่ 61 62 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณน้องนับเงิน ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ของ ช.แชร์ชัยนี่สงสัยไปเด้นี่ ไปแล้วหลุดเนาะนี่เนาะ แม่น มื้อวันที่ 31 ไป วันที่ 1 เมื่อวานหลุด มื้อนี้มื้อใหม่วันที่ 2 ไปต่อตามติด ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ช.แชร์ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูด ลาวสามัคคี สามลาว 5 กับ 2 5 กับ 6 สองตัวหกหาง สองตัวหกหางปะนะเว้ากัน สองตัวสี่หาง 53 54 63 64 เบิ้ลก็จะเป็น 55 66 สามตัวสามหาง 563 564 556 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 6 รูดที่ 6 เน้นไปที่ 63 64 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 563 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่ม มื้อวานบ่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ต้องกราบขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ไปต่อ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี สามลาว 8 กับ 9 สองตัวสี่หาง 80 81 90 91 เบิ้ลก็จะเป็น 88 99 สามตัวสามหาง 890 891 889 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 8 เอ้ย เน้นไปที่ 9 เน้นไปที่ 90 91 สามตัวเน้นสองหาง 890 891 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของ เป็นของอันดารามาดามก่อน มาดามกะบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ มาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคี 9 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 97 98 07 08 เบิ้ลก็จะเป็น 99 00 3 ตัว 3 หาง 907 908 900 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 97 07 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 907 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นเลขเด่น เป็นเลขเว้นอันแปดเซียนดัง ถือว่าผ่านอยู่พ่อแม่พี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่เนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ เด่นไปที่ 8 อยู่เนาะ มื้อนี้ไผสิขยันแล่นขยันวิ่ง จับคู่ให้นำมื้อนี้ เด่นลาว เลขเด่นลาวสามัคคีแปดเซียนดังให้มาเด่นสุดๆ 2 เม็ดเดียว ตัวรองมี 7 กับ 9 จับคู่ก็จะได้ 27 29 79 เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่นแปดเซียนดังลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ลาวสามัคคี คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ